บีมออยควงอัยวาอัญญาออกงานครั้งแรกในงานเปิดตัวนวัตกรรมผ้าอ้อมกันยุงมามี่โพโคแพนแอนติมอสงานนี้เรียกได้ว่างานชุกงานรุมกันค่ะสำหรับครอบครัวสุดอบอุ่นของคุณพ่อบีมและคุณแม่ออยค่ะ โดยล่าสุดได้พาลูกๆค่ะ น้องอัยวาและน้องอัญญามาโชว์ตัวออกงานครั้งแรกกันค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นถึงความน่ารักของลูกน้อยแฝดหญิงกันค่ะ ในงานเปิดตัวนวัตกรรมผ้าอ้อมกันยุงมามี่โพโคแพนแอนติมอสตัวช่วยให้คุณแม่ในการปกป้องลูกๆจากยุงค่ะ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคไข้เลือดออก เจอตัวคุณพ่อบีมและคุณแม่ออยทั้งที ก็ต้องให้เจ้าตัวพูดถึงนวัตกรรมใหม่ของมามี่โพโคกันค่ะ ว่าจะตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่และลูกน้อยยังไงค่ะพร้อมทั้งอัปเดตเรื่องการเลี้ยงดูลูกๆทั้ง 4 คนกันค่ะ และถามถึงหนุ่มแดนค่ะ ที่กำลังจะเป็นว่าที่คุณพ่อว่าได้มาปรึกษาอะไรบ้างไหม เราไปฟังทั้งคู่ค่ะ พูดถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เป็นงานแรกของสองสาวก็ เรียบร้อยดีค่ะ ยังไม่ค่อยมีพิษสงเหมือนพี่เขาก็มีการตกลงกันอ่ะอัญญาอัญญาค่ะอัญญาวันนี้มันอัญญามาเที่ยวกับหมามีไหมคะ อย่างนี้คือการตกลง จริงๆ อัยวากับอัญญาค่ะ ใช้ MamyPoko Pants เนี่ยตั้งแต่เป็น newborn newborn ก็จะเป็นแบบเทป ก็เป็นตั้งแต่ newborn เลยแล้วพอมีตัว Anti Mos อ่ะก็เลยอยากลองเลย คืออย่างแรกก็คือดมก่อนว่ากลิ่นเป็นยังไงอะไรเงี้ย ปรากฏว่าคือกลิ่นหอม ตอนนี้น้องก็ใส่อยู่แล้วก็ไม่ได้ฉุน ไม่ใช่แบบว่าใส่แล้วก็คือฟุ้งทั้งห้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือยุงเนี่ยเขาจะป้องกันได้ถึง 60%เลย ถ้าเด็กใส่อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ปลอดภัยไปได้ 60%แล้วที่เหลือเราก็ไปป้องกันด้านอื่นๆเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ก็คิดว่ามันก็ดีกว่า ไม่มีอะไรเป็นแบบการป้องกันลูกเลยอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้ไข้เลือดออกมันน่ากลัวมากจริง
เนาะ สมมติว่า
ใช่อุ่นใจขึ้นเพราะตอนพี่เขาอะ ขาลายไปหมดเลยอะแล้วว่าเวลามียุงกัดอะค่ะกว่า คือสมมติว่ายุงหายแล้วรอยอะมันยังอยู่อีกเป็นเดือนเลยอะมันรอยดำรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้แบบผิวไม่สวยเนาะแต่พอของสองสาวโชคดีที่ตอนนี้มีนวัตกรรมแล้วก็คือตัว
อา
Anti Mos ตัวเนี้ยค่ะ ก็สังเกตได้ว่าแทบจะไม่เห็นรอยยุงกัดที่ผิวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใช้ทุกวัน ไม่แล้วตอนนี้ยุงเนี่ยกลางวันกลางคืนนางก็คือดุตลอดนะ เราจะแบบปิดประตูบ้านยังไงนางก็ยังเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือป้าทุกคนก็คือคอยจ้องแต่ยุง ก็โชคดีที่แบบว่ามีตัวนี้เข้ามาช่วยเสริมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ป้องกันไปได้เพิ่มอีกเงี้ย
ครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ MamyPoko Pants นะครับตัว Anti Moss ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมแรกเลยที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านยุงเยอะมากนะครับก็ตัวนี้ก็อาจจะช่วยป้องกันได้หรือว่าช่วยดูแลลูกน้อยของคุณได้อย่างดีที่สุดนะครับ นอกจากนี้ก็คือเรื่องความซึมซับอะไรต่างๆเนี่ยก็คือคงเดิมทุกอย่างครับผมช่วยดูแลลูกคุณให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบความซึมซับที่มันอาจจะแบบว่าเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนอกจากนั้นก็ยังป้องกันยุงด้วยนะครับก็อยากให้ลองมาใช้กันดูครับ
ใช่ ตอนนี้เขาเริ่มแบบว่า ฟังคำสั่งรู้เรื่อง แต่ว่าเขายังไม่พูด แต่ว่าฟังเข้าใจหมดแล้วเวลาจะเอาอะไร เอาอันนี้ไหมเขาจะเอาก็พูดได้เป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีซื้อมาให้เขาดูลองดูครับผมจริงๆเราทำคลิปด้วยซ้ำอ่ะแบบว่า
ใช่ ให้เขาเลือกระหว่าง
ให้ลองเลือกเลยระหว่างแบบว่า
หน้ากาก เด็กผู้ชายหน้ากากแบบซูเปอร์ฮีโร่
กับมังคุด
กับ มงกุฎ
อ่า
ก็เลือกหน้ากาก ใส่มงกุฎก็คือโยนทิ้งใส่หน้ากากยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ตุ๊กตากัปตันอเมริกากับแบบตุ๊กตาบา
ใช่ ดูแบบเป็นของแปลกที่ไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นของพี่ก็คือชอบ เวลาพี่ไปโรงเรียนไม่มีคนที่จะคอยห้ามเขาเล่นของเล่นใช่ไหมเขาก็จะไปที่ตู้เก็บของเล่นพี่แล้วเขาก็จะไปดึงลิ้นชักมาค้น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 เอาของเล่นออกมา แต่ถ้าพี่อยู่ทำอย่างนั้นไม่ค่อยได้เพราะพี่เขาก็จะห่วงไงพี่เขาก็จะแบบว่าอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้หรือว่า ทำไมน้องพี่ถึงไม่ชอบให้น้องเล่นของเล่น น้องชอบอม
อ๋อใช่
เหมือนห่วง
อาจจะกลัวเปียกอะไรอย่างเงี้ย
กลัวน้องเอาไปอม แล้วเขาก็จะต้องแบบมามีเอาไปล้างเร็วน้องอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คุยกันครับอย่างเมื่อคืนไปคอนเสิร์ตด้วยกันมา ก็คุยกันว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยตอนเห็นเขาบอกว่าช่วงนี้แพตตี้ก็แพ้ท้องหนักมากอ้วกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านะคะคิดว่า
น่าจะ อย่างออยก็แพ้จนถึงประมาณ4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะพอๆกัน
อาจจะเป็นช่วงที่แบบพีคสุดนะตอนนี้เราจะเริ่มดีขึ้นประมาณสักเดือน5อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ 4 เดือนก็จะค่อยๆเบาลงแล้ว
4 เดือนค่อยๆเบาลง
เบาลง
อาจจะอยู่ในช่วงพีคของแพตตี้มีเจอทั้งคู่แหละครับเมื่อเช้าก็แวะไปที่บ้านคือเขาก็จะแบบ กังวลว่าอย่างแพตตี้แบบอ้วกออกมาเยอะแล้วเขาก็จะเป็นห่วงว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็บอกว่าใจเย็นๆไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับผม